โอเคก็ต้องสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็กลับมาสำหรับรหัส Shiny Secret นะครับเฮ้ยเสียงเป็นไรวะเนี่ย โอเคก็ต้องขอบคุณน้องน้องอะไรไม่รู้แต่ผมแปะเฟซไว้ให้แล้วกันนะครับ น้องชื่อคนนี้เลยนะครับผมก็คือผมไปเจอในกลุ่มแล้วทีเนี้ยเขาก็ เรียกได้ว่าเป็น FC พี่นะครับ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นดวงบันดาลใจที่ค่อนข้างที่จะได้มารีวิวค่อนข้างที่จะเร็วสำหรับคลิปนี้ ก็อันนี้นี่อาจจะลงก่อนคลิปที่พี่ทำ passive อะไรคลิปไปอีกนะครับ เพราะคลิปนั้นน่าจะลง6โมงเช้านะครับ ถ้าคลิปนี้ลงประมาณสักตอน ตีสี่ตีห้าน่าจะลงตีสี่นะคลิปนี้น่าจะลงตีสี่เลยนะครับ แต่ว่าผมอัดไว้ก่อนแล้วแหละ ผมอัดประมาณกี่โมงวะเนี่ยตีสองกว่าๆแล้วมั้งผมลืมแล้วผมจำเวลาไม่ได้ ก็ได้ลงประมาณตีสี่นะ เพราะว่าเว้นระยะไอคลิปที่ผมลงไอตัวรับธรรมดาไป เดี๋ยวมันจะไม่มีคนดูนะครับ ก็ใครที่อยากดูตัวรับธรรมดาก็ไปดูได้นะ ลงก่อนคลิปนี้อีกนะครับ คลิปนี้ก็จะลงต่อจากตัวรับธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรับ shiny หรือว่าเป็นตัวที่โหดที่สุดในตอนนี้และเป็นตัวที่ผมเรียกได้ว่าหล่อ มันไม่เชิงว่าหล่อ มันเรียกว่าสวยมากครับ ตอนนี้คือมันสวยเกินไป แต่ว่าถ้าในเรื่องมันก็เป็นคนที่เป็นคนที่แบบว่าหล่อคนคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็แตกต่างกันนะก็คือตัวรับแบบมันเป็นตัวที่แบบว่าตกสวรรค์ แต่พอตัว shiny รับใช่ปะมันจะเป็นตัวที่แบบเขาเรียกว่าไงดี เป็นตัวที่แบบสวรรค์อะมันเป็นตัวที่แบบมันได้รับพรของเอสคานอสอะไม่เชิงว่าได้รับดิ มันเรียกว่าได้พรกลับคืนมานะครับ แล้วก็คือแบบหล่อเหลาเท่มากท่านผู้ชมครับ ใครที่อยากเห็น skill แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ผมขอสักประมาณ5ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการที่ ขอรหัสน้องเขามา แต่ก็คือมันของ่ายก็คือเขาเป็นคนที่รู้จักไงก็รู้จักในฐานะก็คือผมเป็นไอดอลเขาเขาก็เป็น FC ก็โอเคครับก็ได้อยู่โอเคมาไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่าก็ let's go ครับผมน้องชายใครที่กำลังมองหานะครับร้านเติม Robux พี่ขอแนะนำนะครับเพจ FDC Shop นะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับมีบริการเติม Robux สุดคุ้มนะครับและที่สำคัญนะครับยังรับเติมเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือว่าจะเป็น RoV และยังรับกดผล Blox Fruits อีกนะครับท่านผู้ชม rate 8แล้วก็จะมีรับกดเพจ All Star สุดคุ้ม rate 8อีกเช่นเคยนะครับผมก็เรียกได้ว่าคุ้มจะจัดสำหรับเพจ FDC Shop นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเกรียนนะครับเพราะมีคนติดตามอยู่ทั้งหมด 85,000 นะครับตอนนี้ก็ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้อย่าลืมมาสนับสนุนร้าน FDC Shop กันได้นะครับน้องชายผมคิดว่าเซิร์ฟนี้น่าจะมีอาถรรพ์หรือเปล่าครับดูดิ เราคนนี้เขาก็คือแบบโอ้โหมีตัวรับด้วยนะครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราเทียบกันข้างๆเลยดีกว่านะครับก็ อันนี้ <laughs> เอาล้ออย่าลืมไปซื้อเสื้อเกลือด้วยนะครับเนี่ยได้ตัวรับมาตัวหนึ่งก็อันนี้เป็นร่างแบบว่าตกสวรรค์นะครับผมนี่เป็นร่างแบบนี้แต่นี่คือร่างสวรรค์ คือสวยมากร่างสวรรค์น่ะดูดิเป็นร่างที่แบบว่าได้รับเขาเรียกว่าเป็นพรของแสงอาทิตย์นะครับถ้าแบบว่ายิ่งแบบอยู่ใกล้แสงอาทิตย์หรือเปล่าหรือว่าเห็นแสงอาทิตย์ชัดหรืออะไรประมาณนี้ก็จะโหดมากมากนะครับสำหรับตัวของ ผมลืมชื่อครับเอาจริงผมลืมชื่อก็เรียกว่าตัวรับ shiny แล้วกันนะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวเราเพิ่มการเสียเวลานะครับเปิดเสียงก่อนมันต้องมีเสียงด้วยนะประเด็นอะโอเคเปิดไมค์ไฟเตอร์โอเคครับมา ผมขออนุญาตตัวนี้มันน่าจะโหดเกินไปน่าจะต้องไปตรงนู้นครับบอสตรงนู้น เพื่อได้อรรถรสนะครับโอเคไป let's go ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่โหดที่สุดในเกมตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู damage กันนะครับว่า damage เท่าไหร่ ตอนนี้ได้เมจอยู่ที่ 1.1B นะครับเวล135นะท่านผู้ชมครับถ้าผมมีพรสวรรค์เนี่ยหรือว่าผมมีเขาเรียกว่าดวงโอกาสที่จะได้ตัวรับ shiny เนี่ยผมขอเป็น patch นี้นะเพราะมันสวยมากอยากได้เอาจริงนะ มาเวลตันนะครับอยู่ที่ 80B นะครับในตอนนี้ค่อนข้างที่จะโหดสุดนะครับเอาจริงๆก็โหดสุดเลยแหละเพราะว่ามัน เป็นตัวรับ shiny ตัวใหม่นะท่านผู้ชมครับมาเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันโหดแค่ไหนนะครับก็ขอภาวนาให้เจ้าของรหัสนี้นะครับได้ passive โกลลี่นะครับก็น่าจะโอเคนะครับโอเคมา ไม่งั้นเสียเวลาลุยปั๊บ ขอดู damage ก่อนนะผมดู skill ก่อน2 3เฮ้ยตีช้าเปล่าวะ4 5 6 7 7รอบครับ7รอบ7รอบโอเค7รอบครับท่านผู้ชมครับมาแล้ว skill มาแล้ว มาแล้ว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  skill มาแล้วอุ้ยยังไงครับ โอ้ยโคตรสวยท่านผู้ชมดูดิก็เหมือนกับแบบอันนี้คือเอาตรงๆนะมันก็ skill เหมือนเดิมนะครับแต่แค่เป็นสีใช่แต่ก็เป็นสีจากสีดำม่วงๆปะเป็นสีขาวสีทองทองหรือว่าขาวแสงสีแดดอ่ะก็สีขาวแล้วก็แดดมันสีอะไรอ่ะสีทองหรือสีส้มหรือสีแดงวะ ก็แต่อันนี้มันเป็นสีทองนะก็อ้างอิงจากในเกมแล้วกันก็สีขาวทองนะค่อนข้างที่จะเท่นะครับเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวให้ดูรอบนึงนะครับแต่ว่ารอบนี้เราจะมาโฟกัสที่ DPS นะครับว่ามัน damage เท่าไหร่แล้วตกไปเยอะหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโอเคก็ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้ผมใช้ความจำที่ค่อนข้างที่จะเหลือบล้ำนะครับตอนนั้นโบลี่เอ้ย โบลอสนะครับโบลอส damage เวล138นะครับ damage ตอนใช้ ulti นะประมาณ10 หรือ 20B เนี่ยผมลืมแล้วแต่ว่าตีปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ผมก็พอจำได้แต่ไม่รู้ว่าถ้าอันเนี้ยมันถึง10อะตีปกติก็ถือว่าโหดกว่านะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับไป อันนี้ damage ปกติอยู่ที่ประมาณ 2B นะค่อนข้างที่จะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดู ulti อุ้ย มันไป3บ้างแต่ไป4น่าจะมีเขาน่าจะเปิด critical ไว้บ้างแหละผมว่า เดี๋ยวเรามาดู ulti เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้คนดูดู skill ด้วยแล้วกันนะครับ ulti ปุ๊บอุ้ยมันไม่หล่นนะครับแต่ว่าอุ้ย โอ้มันประมาณเหมือนนะประมาณสุคุนะนะครับที่ผมพูดประมาณนี้ก็เพราะว่า damage มันเพิ่มเรื่อยๆนะครับแต่ว่าโบลอสเนี่ยมันบูมทีเดียวโบลอสซาตามะอีผมอย่างเงี้ยสองตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่า มันถ้าวัดกับไอตัวเนี้ยแบบกับไอด่านเนี้ยตัวไหนจะโหดกว่ากันนะครับแต่ที่เห็นได้ชัดก็คือ ไอตัวเนี้ยเหมือนซูกุนะครับไอทางด้านของ skill มันเพราะมันใช้แบบว่า damage ต่อเนื่องกับบับบับมันก็เพิ่ม damage ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ว่าไอพวกโบลอสหรือว่าซาตามะมีผมหรือว่าตัวคาร์ฟ shiny ด่านวันพันแมนอ่ะมันจะแบบบึ้มทีเดียวอ่ะเหมือนแบบคุณสังเกตป่ะมันต่อยทีเดียวมันก็คือ damage แบบทีเดียวบั้มไปเลยหายแบบฟึบไปเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียคือ damage มันจะแบบเวลาใช้ตีเสร็จมันจะแบบ damage มันจะหย่อนลงนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะ damage มันจะแบบ มันต่อเนื่องอ่ะปับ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 อะไรประมาณนี้ครับก็ผมอาจจะแบบออกเสียงไม่ค่อยถูกนะก็ต้องขอโทษด้วยนะกันนะครับโอเคประมาณนี้ก็ถ้าอยากให้พี่ทำคลิปแบบว่าเอา เอามา VS กันแต่มัน VS กันยากดิมันไม่ค่อยมีใครมีรหัสแบบ Shiny Secret เยอะหรอกครับเนาะก็ถ้าคลิปนี้ก็ขอให้น้องเขาอัพตัวเร็วๆแล้วกันนะครับจะได้ มารีวิวแบบว่าวัดได้นะถ้า138เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ ลองพิจารณาดูว่าจะเอามาแบบว่า VS กับตัวรับ Shiny ตัวอื่นหรือเปล่านะครับก็แต่ผมคิดว่าสำหรับผมนะครับผมชอบตัวนี้มากกว่าโบลอส Shiny นะ ถ้าแพทนี้ผมได้ผมจะกรี๊ดครับแล้วก็ดีใจก็ภาวนาให้ผมได้ละกันนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้เราอัดมาค่อนข้างนานแล้วก็เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามคนที่ติดตามจะได้ก้าวไปสู่ 90,000 sub พร้อมกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า see you ทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บๆไปแล้วครับผมกับ Shiny Secret สุดน่ารักหน้าตาหายเพราะว่าน่าจะกดลิขสิทธิ์หรือมั้งเจอกันครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผม นี่คนดูเห็นอะไรหรือเปล่าครับ ก็คือตอนนี้มีคนซื้อเสื้อค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับใครที่มีงบพอที่จะสนับสนุนพี่ในการซื้อเสื้อก็อย่าลืมนะครับผมฝากซื้อเสื้อหรือว่าซื้อกางเกงคนละ1เซตก็ได้นะครับตอนนี้มีเซตแบบพาร์ทแล้วก็แบบปกตินะถ้าแบบปกติก็จะราคา5 Robux นะครับท่านผู้ชมก็เสื้อราคาที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็นราคา10 Robux นะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับอาจจะมีเสื้อราคาเขาเรียกว่าไม่ใช่เสื้อราคาดีน่าจะมีเสื้อประมาณ ฉลอง 100,000 sub นะครับก็ใครที่สนใจเสื้ออะไรแบบนี้ก็รอติดตามกันได้นะครับส่วนลิงก์เสื้อผมก็จะแปะไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับก็ที่ผมมาพูดตอนท้ายคลิปเพราะว่าคืออยากให้มันถึง8ทีครับไม่ใช่อะไรก็ไหนก็ไหนแล้วโปรโมทเสื้อตัวเองไปด้วยเลยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมมาซื้อเสื้อผมกันเยอะๆนะครับถ้าใครซื้อเสื้อผมเนี่ยขอให้น้องๆทุกคนนะครับไม่เกลือและขอให้สุ่มได้แต่ตัวลับนะครับผมโอเคครับมีแค่นี้เลยครับน้องชอเจอกันครับ